ถึงแล้วโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ อยู่ตรง ทางเข้าสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีสาขาอำเภอสอยดาว ท่านก็ไปทุ่งขนานครับ ทางนั้นมาจากตลาดปะตง อันเขาสอยดาว อันนู้น อบต ปะตง นี่บรรยากาศ ต้นไม้เยอะแยะ มีโต๊ะไว้บริการ นี่รายการก๋วยเตี๋ยว โกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ มีหมูมีเนื้อ เส้นเล็ก เส้นหมี่เส้นใหญ่วุ้นเส้นมาม่าบะหมี่เหลืองเกาเหลา แล้วก็มีนี่ครับน้ำ กาแฟโบราณ นี่ นี่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ผักสดๆน้ำเดือดๆร้อน หิวเมื่อไรผ่านมาผ่านไปแวะมากินได้นะครับโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ โกบอยกาแฟโบราณ อยู่ทางเข้าสำนักงานขนส่งอำเภอสอยดาว